สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธาริกา กะตะศิลา สาขาวิชาการจัดการธุรกิจ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาในรายวิชาหลักการตลาดครั้งที่ 4 สอนโดยดร.ชนินทร์ พุ่มบัณฑิต โดยวันนี้จะมาพูดในหัวข้อ 7OS ค่ะ 7OS นะคะ ในที่นี้หมายถึง 7 คำถามการตลาดนะคะ ในการศึกษาตลาดที่ดี ผู้ที่ทำงานการตลาดควรจะต้องตั้งคำถามนะคะ ตัวเอง 7 ข้อค่ะ เพื่อที่ให้ได้คำตอบนะคะ ผู้ที่ทำการตลาดนะคะ ควรรู้ได้แก่ ก็คือลูกค้าในตลาดประกอบด้วยใครบ้าง ลูกค้าในตลาดต้องการซื้ออะไรนะคะ วัตถุประสงค์ในการซื้อของลูกค้า ใครมีส่วนร่วมในการซื้อบ้าง วิธีการของลูกค้าเป็นอย่างไรนะคะ ลูกค้าต้องการซื้อเมื่อไหร่ ลูกค้าต้องการซื้อที่ไหนค่ะ อิทธิพลเชิงจิตวิสัยที่มีผลต่อพฤติกรรมการซื้อนะคะ ประกอบด้วยแรงจูงใจในการรับรู้ การเรียนรู้ ค่านิยม ความเชื่อ และทัศนคติ บุคลิกภาพ วิถีชีวิตค่ะ ผู้บริโภคนะคะจะถูกจูงใจโดยความต้องการและความปรารถนา ความต้องการนะคะ อย่างเช่น ผู้บริโภคบางคนต้องการกินดีอยู่ดีนะคะ ในขณะที่ความปรารถนาจะเป็นความต้องการที่เกิดจากการเรียนรู้ในระหว่างที่มีชีวิตอยู่ เช่น ทุกคนต้องการน้ำค่ะ อิทธิพลเชิงวัฒนธรรมทางสังคมที่มีต่อพฤติกรรมการซื้อ สถานการณ์ซื้อมีผลต่อกระบวนการการตัดสินใจ ซึ่งจะประกอบด้วยงานการซื้อค่ะ สิ่งแวดล้อมทางสังคม สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ อิทธิพลชั่วคราว และสภาวะก่อนซื้อ การประเมินผลขึ้นอยู่กับการซื้อ ซื้อเป็นของขวัญหรือซื้อไปใช้เองค่ะ วงจรชีวิตครอบครัวนะคะ ขั้นตอนต่างๆในการดำเนินชีวิตของครอบครัว ซึ่งเริ่มตั้งแต่บุคคลนั้นเป็นเด็ก แล้วเติบโตเป็นหนุ่มสาว จนกระทั่งถึงบั้นปลายของชีวิต วงจรของครอบครัวจะมีอยู่ 9 ขั้นตอนนะคะ วัยหนุ่มสาวที่เป็นโสด ครอบครัวที่มีบุตรและบุตรอายุน้อยกว่า 6 ปี ครอบครัวที่มีบุตรและอายุมากกว่า 6 ปี ครอบครัวที่มีบุตรโต และยังอาศัยอยู่กับบิดามารดา ครอบครัวที่มีบุตรแยกออกจากครอบครัวไป วัยชราอยู่คนเดียวและทำงานอยู่ วัยชราอยู่คนเดียวและออกจากงานแล้วค่ะ ตลาดองค์กรนะคะ หมายถึงกลุ่มบุคคลและองค์กรที่ซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อการผลิต การอุตสาหกรรมนะคะ การให้บริการและการดำเนินการของกิจการค่ะ หรือเพื่อการขายต่อ รูปแบบการซื้อจะมีอยู่ 3 แบบนะคะ ก็คือการซื้อซ้ำจากแบบเดิม การซื้อซ้ำแบบปรับปรุง แล้วก็งานใหม่ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ